เอานี้ไป
ค่ะคุณลุงมาแล้วนะ
นะคุณลุงมาแล้วครับ เอฟ ซี
ไม่เราเราตั้งแถวเหมือนที่เราถ่ายรูปนะคะ
โอ้ถ้างั้นไม่ต้อง อันนี้เก็บ ยายเถือนะอย่างเดียว
ถ่ายตรงกลางค่ะ
แค่หันหน้ามาทางนี้
ใช่ใช่
อ่า
เออทุกท่านหันหน้ามาทางนี้
นั่งนั่งนั่งรำหันหน้ามาทางนี้ แต่ว่าแถวอยู่ที่นั่นครับ
โอเคหันหน้ามาทางนี้
เดี๋ยวคุณลุงเข้าไปถ่ายรูปครับ
อยู่ในพรมเหมือนเดิม
อยู่ในพรมเหมือนเดิมครับ
โอเคอยู่ในพรมเหมือนเดิมแต่หันหน้ามาทางนี้เนาะ
อยู่ในพรมเหมือนเดิมแค่หันหน้ามาครับ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ไว้นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับคุณลุงก็
วันนี้นะคะคุณลุงก็
ถ่ายรูป
มาร่วมถ่าย
นั่งนั่งไหม
แถวหน้านั่งเออ
นั่งนั่งดีกว่าครับ
แถวหน้านั่งแถวหลังยืนเนาะ
เออ อ่า
แถวหน้านั่ง
เดี๋ยวลุงพลอยู่ตรงกลางครับ
แถวหน้านั่งแถวหลังยืน
โอ้โห เฟรมกว้างมากเลย อาจจะเก็บไม่ครบนะครับ ทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวผมกวาดกล้องเอานะ
เสือพาไปถ่ายได้ครบเนาะนะครับผม
โอ้โห เกทับกันเต็มที่เลยเกทับกันเต็มที่เลย
โอ้ย สงสารกัปตันเลยทีเนี้ย
โอ้โห
เก็บไม่ครบ
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ
อ่ะกดไลค์นะฮะหัวใจมานะครับผมนะขอหัวใจรัวๆมานะครับ
one two three
นี่ เอาด้วย
ยิ้มค่ะ
เห็น เห็นว่าเราเก็บไม่ครบเหรอ
เยี่ยม
หนึ่งสองสาม
อ๋อ สวัสดีพี่หนิงด้วยครับนะฮะ
ภาพแห่งความสวยงามประทับใจนะฮะจากชาวบ้าน
พี่หนิงเอ่อ
จำปาดงเนาะนะครับผมโอ้งดงามจริงๆนะฮะ
ไม่เข้าไปถ่ายรูปด้วยฮะ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หัวใจรัวๆมาให้
ผมขยับเอา
นางรำแล้วก็ลุงพลกันนะครับ
อืม ภาพสวยขอเอาไปอัดอัดกรอบไว้คงจะดีเนาะ
ภาพสวยมากเนาะนะครับภาพสวยจริงๆนะฮะ
เนาะพี่ เนาะ เอาไปอัดกรอบไว้คงจะดีนะครับ
โกโกไลท์ภาพสวยกว่าเพื่อนเลยตอนนี้
เฮ้ยผม
โอ้ย
ผมเก็บได้ทั้งเฟรมนะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นชุมชนให้ <laughs> อดิศรแฟมิลี่นะฮะ
ถ้ามาดูช่องผมผมจะอัดกรอบแจก
โอ้โห เกทับกันเลยพี่
โอ้หัวใจมารัวๆรัวๆนะให้กับนางรำแล้วก็ลุงพลเนาะนะครับ mini heart mini heart mini heart <laughs> งดงามจริงๆนะฮะ
วันนี้ลุงลุงปลาบปลื้มนะ เอฟ ซี นะปลาบปลื้มใจตื้นตันใจเนาะ ก็ไม่รู้
โอเคขอบคุณทุกท่านครั
ขอบคุณครับ
บงดงามมากนะฮะตบมือนะครับ อีกรอบเหรอฮะอีกรอบ อ้าวอีกรอบหนึ่งตบมือตบมืออีกรอบหนึ่ง
ขอรำอีกรอบหนึ่ง
นะ
โอ้นะท่านใดมาไม่ทันนะครับ
โน่น
นะท่านใดมาไม่ทันเดี๋ยวชมรำอีกรอบหนึ่งนะฮะโอ้นะแม่แม่จัดให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้โหนี่นะครับน่ารักจริงๆนะฮะ การรำอีกรอบหนึ่งครับผมใครมาไม่ทันโชคดีมากครับ รับชมการรำอีกรอบหนึ่งนะฮะใครมาไม่ทันนะฮะ
สวัสดีคุณพนิดา คุณเบนชู คุณอ่า เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ คุณยุพินด้วยนะครับ ลุงไม่ให้ถ่าย อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมเนาะ เป็นมุมใช่สวัสดีครับพ่อ นี่พ่อนิ่มนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมจากมุมเดิมนะครับ เอฟ ซี
ลงคลิปแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ดูเบื้องหลังบ้างนะครับ เอฟ ซี นะ
ตอนนี้แดดก็เริ่มแดงขึ้นนะครับ เอฟ ซี ช่วงสายๆ
ผู้ใหญ่บ้านกำลังยืนถ่ายอยู่บนรถไถนะครับ ดูอีกไหมครับ ไปดูข้างหน้าอีกไหม หรือจะดูมุมนี้ก่อน
เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างนะครับเผื่อ เอฟ ซี ที่เข้ามาชม จะไม่เห็นนะครับ ผมให้ดูมุมข้างหลังก่อนนะฮะ เปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วมือน้องยอขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาพระบัง องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานว่าควรเอินเทวดาให้มาลำแสงใบสี
ดูความพร้อมเพรียงของ นางรำจากจำปาดง เมื่อเช้ามิสแกรนด์จำปาดงมาแต่เช้านะ แอดไม่ทันนะ
เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดดอกไม้
แบตหมดแล้วครับ เครื่องเสียงนะครับ อ้าว จบเองแล้ว แบตหมดครับผม อ่า อันนี้ฟ้อน สดๆเลยนะครับ ไม่มีเพลงนะครับ เพลงหมดแล้ว สงสัยต้องมีเครื่องปั่นไฟมาด้วยครับ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ด้วย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ เอฟ ซี สั่งได้ในนามช่อง adisornfamily ครับ สวัสดีคุณปรานอมด้วยนะครับ ก็แอดกำลังทยอยลงคลิปนะครับที่ น้องนุกทำไว้เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวปล่อยคลิปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
มาสนาองค์ปู่
คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านต้องขออภัยนะครับ
ลูกปาริ
กำลังทยอยปล่อยคลิปนะครับ
อุ้มชู
เอฟซี
ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใด
เดี๋ยวทยอยสุ่มอ่านนะครับ
บนเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลก ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้
สวัสดีคุณรักด้วยนะครับ
ขอพร
อยู่กันยาวๆวันนี้เนาะ ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอฟ ซี หนึ่งชั่วโมงลงแล้วก็ลงไลฟ์แล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ สไลด์ทุกๆหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นใหม่เนาะ ขอบคุณทางพ่อผู้ใหญ่บ้านจำปาดงด้วยนะครับนะพานางรำมาร่วมกิจกรรมนะฮะ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกมือน้อมยอสุใส
อ่ามาดูแม่แม่ด้านหลังบ้างนะครับ
ขอบูชา
เพราะว่าปวดเท้านะฮะลูกลังนะครับ
องค์ปู่ปาริจิตฐานขอบนบานบอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
วันนี้มีทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะคะ มาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยที่นี่นะคะเอฟ
มาปกป้อง
ซี ทุกท่าน
พร้อมกัน
เห็นแล้วซาบซึ้งใจมากรวมทั้งชาวบ้านนะคะมาเยอะมากเลยนะคะวันนี้และน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว
อ่านเอ่ย เจ้าเอ่ย
ผู้ใหญ่บ้านของเรานะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่นะคะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
หมู่หกนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะ
รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คนคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
่
ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนส วรรค์ โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ
ลูกหลาน
เจอกันคลิปหน้า
สิลำลง
สวัสดีครับ
ขอ